ไม่เคยถามเมืองบนปะ ขึ้นเมืองบนนะ นี่คืออะไรพี่
กูจีกูจีกูจีกู
พี่แป๊บนึงผมขอไปเอาของ
ผมโคตรไกลเลยว่ะ
นี่ไปทางไหนต่อ
นี่ในเมืองเขาเยอะจังวะ มีในให้ทุยในให้ทหารเฉยในค่ายทหาร
ฮออยู่วัดโซน บ้านเก่าเราอ่ะบ้านเก่าตรงที่มันไม่มีแล้วอ่ะ
ฮออยู่นี่เต็มเลยไอ้ เรียกเฮียอะไรวะ
X2 EX
ไอ้นั่น
มีเหลี่ยมว่ะเราแป๊บ
ไหลยาวไหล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 
ญาติครับผมญาติครับผม
เออนั่นแหละกันไว้ไม่ต้องชนนะกันไว้กันไว้อย่าให้พลิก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 
โดนโดนอีกโดนอีก
โดนอีกโดนอีกโดนโดนโดนไปสองโดนโดนโดนเซเซอร์อีกติดยาวติดยาวพี่
ตีศพว่ะตีศพหามุมนี้มันยิงตีศพ
ติดศพติดศพผม รถผมจออยู่
ติดแล้วรถติดแล้ว
รอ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 
รอหนึ่งรอหนึ่งรอหนึ่งเพื่อนรอหนึ่ง
เอาหน่อยเอาหน่อย
แถวฟอร์ดซาโคโน สวยครับป๊าป๊าบิน เอ้ยไอใครตรงรถหมีวะห้องหนึ่งของเขาวะ พี่บินมาแล้วเพื่อนเราไม่มีทางหายแน่นอน
กูไล่ในเมืองให้
ที่ได้เคสหมวกมาแล้ว
ได้ใครไม่รู้มาตรงนี้เนี่ย
ถ้ากูเจอเจจ้า
กำลังไปเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ตรงไหน
โอ้แถวตรงจุดขายยาแลนด์มือสอง
ไว้แถวบ้านนากาโพกัญชามีหนึ่งคัน
เมืองนะเข้าเมือง
เข้ามาในเมืองเลยเรียบมาในเมือง
ขอแวะไปดูบ้านนากานิดนึง
เจอคนนี้เลย ติดเลย มึงลงดิหยิบดิหยิบดิ ขึ้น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  ขึ้นก่อนได้ป่ะขึ้นก่อนได้ไหมขึ้นก่อนได้ไหม
ช้าเดี๋ยวเข้าเมืองละ
ปล่อยเจ้าได้
เอามาขึ้นแล้วกูหรือพี่หมีก็ได้
มาเจอตรงจุดกองปูนสองกองก่อนลงสภาดิ
ให้พี่หมีให้พี่หมีพี่หมี
มากองปูน
มีคนนั่งปะ
ไม่กูมีไอ้หม่วงไง
งั้นมาอยู่ไหนไหม
หน้าก่อนไปสะพานเขียวก่อนไปสภา กองปูนใต้พานกองปูนใต้พานสองกองอ่ะ นี่เลยเขาว่าครับ ขอ
แอดแน่
ตอนนี้ดูเจีย
เฮ้ยไอเตอร์ตู้หมู หวยไม่ทันแน่นอนขับอย่างกระเตาอย่างเงี้ยกู
ด้วย
เล่นหน่อยฟังพี่นะไม่ต้องเล่นหมดไม่ต้องเล่นหมดฟังพี่ไม่ต้องเล่นหมด
เฮ้ยไอเตอร์น่ารอดเหรอตรงตู้หมูไม่รู้ใช่เคเตอร์เปล่าตำรวจโถมเต็มเลย
มึงตอนนี้มึงออกไปครึ่งแบบ
เป็นรถสี่อูรุสอูรุสสี่
ไม่น่ามีแล้วอ่ะ
ผมญาติครับผมญาติครับผมญาติครับ
มีแล้วตอนนี้คือพวกกูไล่กันอยู่ในเมืองอะผมแดงอะไอเรื่อง
โอเค
มึงขึ้นไปครึ่งแบบบน
เออเป็นกูเอาโพเคนอยู่โพเคนโพเคนเอ้ยไม่โพเคนเออโพเคนถูกแล้วเป็นอูรุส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  มีอาเด็กมาช่วย
ไหมมีพี่คิงได้มา
ใกล้แลนฟ้า
กูออกนะกูออกนะมีอาเด็กมาช่วยข้างในเอากูไอโพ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 โคเคน
ไอเรียมมารับพี่คิงได้ปะ
ที่ไหนที่ไหน
ที่ในเมืองตอนนี้อยู่แถวมือสอง
ได้เข้าเมืองยาวๆเลย
หรือเจอที่ไหนดีเจอที่ไหน
เจอไหนก็ได้มาตรงเส้นหมูเส้นหมูอ่ะไอฟิลเล่มทีมเคนนั่นแหละตำรวจไล่เอาหนักอยู่น่าไหวอยู่มั้ง
เอามาแถวโพโอเปียมได้ เดี๋ยวโพโอเปียมถึงไหม
ได้ถึงชิวๆก็เดี๋ยวขับเส้นหมูไปส่งหน้าเนี่ยไอตรงหน้าทางเข้าเวทีอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกูไปรอหลังในเวทีเลย
รอเป็นหลังเวที ไม่เหมือนกูโดนตามคันหนึ่งว่ะไอ้เหี้ยใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่ ตำรวจเขาเข้าเมืองเต็มเลย
กูตอนนี้กูอยู่ลานเขียวละกูมันจะถึง
เฮ้ยโมไซค์ไปนึงไอ้เหี้ยโมไซค์เส้นตู้หมูขอไปนึง
มึงวนไปทันปะวนทันปะ
หมูไปเข้าเมืองออกเมือง
ไอไปทางเกตหนึ่งผ่านหน้าบ้านดูไว้ปัจจุบันไป กำลังไปทางเกตหนึ่งหลังเกตหนึ่งไอ้มีวิชั่นมาด้วยไอ้เหี้ย วิชั่นเอากู โอ้มิดเฟิร์มมีเหี้ยเต็มหมดเลย
หนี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 
โอ้กูสวยกูสวยกูสวยเหมือนกันนี่กูสวย
น้ำลงเลยถ้ามึงโดนแล้ว
กูตรงยาวแล้วบ๊ายบาย อยู่เส้นไฮเวย์หลัก มอไซค์เข้าเมืองมอไซค์เข้าเมืองมอไซค์เข้าเมือง แล้วก็มีวิชั่นกับ
มอไซค์ร่วง
สวยไม่กูช่วยกูช่วยเดี๋ยวรอวิชั่นให้รอวิชั่นให้เขาเอากู เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป้าไปเอาฟิน
มาเอาพี่คิง
อ๋อแต่เขาเอากู
โพเปี้ยมโพเปี้ยมเข้ามา
พี่มันอยู่เราช่วยหน่อยนะไอ้นี่เอาไอ้มันชื่อเฮียอะไรวะไอ้ขาวๆอ่ะรถคุยช่างมันเถอะ สวยครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วผมมาหน้าไอ้นี่แล้วผมมาเขาไม้บูดเอ้ยมันมีตามคันนึงพี่อยู่แล้วสวนเดี๋ยวสวนผมทำแบบโชว์วิกผมโชว์วิกอยู่
มาอยู่ตรงที่จอดรถอ่ะเข้ามา
เนี่ยผมโชว์วิกอยู่ผมมาทำติ่มเลย
พี่คิงนะแล้วพี่คิงนะ เนี่ยพี่คิงขึ้นรถพี่ขึ้นรถขึ้นรถ ซ่อมไหมซ่อมไหม
เดี๋ยวซ่อมเอาไปข้างหน้าเจอแล้วพี่มันอยู่
ซ่อมมึงกดซ่อมดิ
และแล้ววิลเลียมกับลุงคิงก็เจอกันจนได้
ธรรมดากูตายยาก
นั่งกับผมไม่มีเกมจำไว้ผมไม่ได้
ดูสภาพจากล้อที่มึงผ่านมาแล้วกูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ลุงพูดดีลุงเริ่มไม่รู้ความแล้วอันนี้เดี๋ยวก็โดน
เลี้ยวเข้าเมืองไม่เรียบเราค่อยไป
ไม่เข้าเมืองได้
ได้อยู่ในเมืองเว้ย
มาเข้า
เพื่อนเราได้มอไซค์ป่ะกูเห็นเพื่อนเราขับมอไซค์ออกมา
มีคน
เนี่ยพี่มิว
มีศพหน่อย ไปโฟกัสมีศพเดี๋ยวเรียก
ไปโฟกัสมีศพ
เรียกนะกูปล่อยนะกูออกนะ
ผมทำขับคู่ไปงั้นนะ เข้าเมืองมามันตามผมอยู่เอ็กมันคือเอ็กซ์คลูซีฟนี่โคตรว่ามันขันเฮียเลย เฮ้ยนีออนอยู่หลังแลนเขียวโอ้ยเฮียยาเต็มเลยอย่ามาหลังพีเคนะ
ตึมเลยเฮีย
ไอ้เฮียแล้วกูชนรถอะไรใครไม่โอ้ฟักชิตโบ ปล่อยกูไปเดี๋ยวกูหนีโชว์
ไอเรียกมึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
อยู่กำลังไปเหินใหญ่
มึงตรงเหินใหญ่มึงตรงเหินใหญ่ไปลงละน้ำข้างแลนม่วงได้
มึงจะรอดปะวะ
ไม่เหินไม่เหิน หน้าแตกหมดแล้วจีกู
เฮียเหลือ3ยางว่ะ
ไอ้นี่เลย
รถเหลือครึ่งหลอดฟรีเว้ย
ลงน้ำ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 
ไม่รู้ได้ลงหรือเปล่านะ
ในเมืองออกหน่อยดิไม่ต้องเล่นในเมืองแล้วในเมืองเยอะมาก ออกเลยออกเลยออกในเมือง
ที่กูเหนียว พัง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 แน่เอ้ยเอ้ยระวังหล่น
นี่ลงน้ำพี่
ทำไมกูรู้สึกว่ากูอยากจับกลุ่มใหญ่วะไม่อยากไปช่วยแล้วอะ มึงช่วยได้ปะเดี๋ยวกู
จับเลยก็ได้นะ
ออกเมืองมาออกเมืองมา
กูโดนจับไว้เฮ้ย
ไอตัววิ่งขวาเอาขวาไปแล้วเอาขวาไปแล้ว
ตรงด้านน้ำเต็ม
ไปมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เฮ้ย
ค่อยไปค่อยไป
หวยแม่งสติ๊กกลุ่มกันดีจังวะเฮีย
ข้างหลังยิงดิ
ล่วงไอ้นี่แล้ว
น้ำเลยพี่กดน้ำจมน้ำตายเลยพี่
ลิมิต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  กูกดอยู่กดอยู่
กดเล็กกดเล็ก
มันนาโนป่าวะยิงแล้วไม่เป็นไรเลยอ่ะ
หวยแม่ง
ไหมมีห่อนะ
ไอ้เหี้ยคันเหลืองๆนะแม่งเสือกชนกู
ไม่ห่อเลยป่ะ
ถ้าไม่ชนผมนะผมตรงยาวเลย มาเลยผมตรงยาวอ่ะ
ผม ใช่ อ้าวโดนรถพี่โทได้ไงอ่ะโอ้ซ่อม
ซ่อมรถพี่เหรอผมน่ามาขึ้นรถพี่ให้ก่อนนะ
มีสองห่อพี่ เอากล่องป่ะพี่
อยู่ไหนไอ้นุก
สัตว์เอ้ยเมียงเอ้ย
มีห่อนะพี่แวน
เมียงเอ้ย
มีห่อปะ
มี
ห่อเลย ห่อนานจังวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมห่อเสร็จผมขับออกมาถนนใหญ่เจอตำรวจ10 กว่าคันอ่ะ
กูลืมไปมันห่อนาน
นำทัพโดย
น่าหาที่ห่อใหม่
ป๊าป๊าบิน
ถูกครับลูกตาดำรอดร้อย
เฮ้ยผมบอกจริงนะ เล่นกันที่ไฟเอ็มเนี่ย กูต้องชนะไฟให้ได้กูแค่แหละ มันต้องมีสักไฟอะไรที่เป็นของกูอ่ะ กูบอกไว้เลยนะ
ไปครับกำลังไปครับกำลังไปครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
พี่แม่ใครอยู่กลุ่มใหญ่บ้างอ่ะพี่แซมจะทักขอจี
ตะเกียเกือบแล้วอีออกมาตะเกียเกือบแล้ว มูดจริงนะตะกี้นะถ้าดูจากภาพของ
ยังไงพี่
ที่ผมอยู่นะตรงที่พี่ดำพูดอะผมพูดในเมืองไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเป็นผมตอนตาย แต่ถ้าผมแบบว่าถ้าตรงนั้นน่ะแม่งไม่มีนะแบบมันไม่มีไอ้แง่งเล็กๆนั่นน่ะ กูบอกเลย
แวนมาพี่หลงพี่หลงพี่หลงแวนเล่นให้ ได้
สั่นแล้วพี่ซ้ำเลยกดให้พี่
สวยพี่เดี๋ยว
อ๋อไม่ครับผมว่าไอ้ปัจจัยเรื่องรถมันเป็นจังหวะที่สองเว้ย มันเป็นจังหวะที่สองแต่ แบบว่าไอ้
มัดอยู่
ไอ้ในไฟอะมันน่าจบไหมถ้าเราจบในไฟได้นะมึง
แล้วผม
มาไม่ก็โฟนมาไม่ก็ไปเลย
อ้าว
กระเป๋ากระเป๋า
อันนี้เขาเรียกว่าโดนทลายซ่องนี่
อุ้ยศพได้ศพเยอะจัดเลยพี่ต้องห่อนะ
อันนี้เขาเรียกว่าโดนทลายซ่องนี่
เอาไปไหนน้องน้องไม่ได้น้อง
เกือบ10อ่ะเกือบ10เลยพี่เกือบ10เลย
พอแหละ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย อุ้ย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 
นิดหน่อยนิดหน่อยสกินนิดหน่อย
แล้ววันไหนผมนิ่งๆพอผมจะมา stream ให้ดูแล้วกันนะ แต่รอก่อนนะ ไม่รู้จะมีวันนั้นหรือเปล่าละ รอวันที่ผมแบบว่า
ประตู
นิ่งมากพอแล้วแบบว่าสามารถนั่งคุยกับทุกคนได้ว่า
รถไหลรถไหลช่วยด้วย
แฮนนี้เป็นยังไงอะไรไง
เดี๋ยวสวยสวยสวย
เอ้ย ผมรอดละผมรอดละผมเคลียร์
ผมว่าน่าจะ
ใช่ครับอยู่โคเคนครับไป อยู่โคเคนโคเคน ต้องฮอเลยต้องฮอเลย
1 นาที
สัตว์เขาโดนหนึ่งอย่างว่ะไม่ให้แม่นไอ้เหี้ย
คอต้าแม่งจอดนิ่งจัด
คอต้ามันยิงได้ไงวะบนเขาไอ้สัตว์
เต่งเกินเมื่อกี้ ตำรวจ
อือ
ไอ้สัส
โดนพี่แวนดุ้มเด๋อชัวร์
รออะไรอะ
เขาไว้
รออะไรอะกูโดนยกใหญ่เลย
กูจะจำไว้นะ
จำไว้เลยพี่ไม่ ยึดดวงไม่ดีเว้ยพี่คิงโอ้แม่งอย่าพูดงี้ดิวะเลยยิบแก้วพี่ไอ้ที่ยิบแก้วเชียยิบเก้าพี่ขนมชั้น
ผมรักพี่คิงก็ตรงนี้พี่คิงไม่
กระเป๋าอะไรครับ
29 29
กูแม่กูรอดอยู่แล้วกูต้องไม่นั่งกับมัน
ไม่พี่ฟังพี่ไม่โทษไอ้เหี้ยคันเหลืองๆมันชนเราอะพี่ตรงหลังแลนเขียวจะมาโทษอะไรผม ไอ้เหี้ยมันไม่
กระเป๋า60ครับ 2,000 ครับ
มันไม่ได้ผิดที่ผมเฮ้ย
ทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เลยครับ
พี่คิงเอาของพี่คิง
กระเป๋าอะไรครับ
285ครับ
เขาเมาเลยดิพี่
กระเป๋า60
พี่วิลเรียกให้พกมูแยกไหม
2,000ครับ
แล้วแต่
บูโดเหลือ2 นันนะ
บูแยกก็ได้ถ้าเหลือเยอะอะบูแยกก็ได้บูแดกอะ เรามีบูแดกเยอะ
บูแดก5 อันน่ะเข้าตู้ทีเดียวเยี่ยมนึงอ่ะ
เออแหละถือไป
คนเดียวอ่ะ
ไม่มึงก็เก็บพวกมาชงมาเชว่าก็ได้มั้ง
ไม่เอาอ่ะไม่เก็บอ่ะ
เออก็มึงก็ถือแยกให้หมดเลย
เอ๊ะเป่า60ป่ะครับผมไปเป่า
ครับได้หรอ นี่ใช้บริการรับส่งไหมครับ
ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือเราออกไปแล้วเผชิญโชคเลยใช่ไหมไม่มีเอาของนะ
ไม่มีต้องออกไปแล้วก็ กลับบ้านดีอ่ะ
อ๋อ
เอาเลย
โอ้ไม่มึงบู๊จังไงเหลี่ยม
ผมเปิดไมค์ดังๆไง
โอ้สภาพ
ฮัลโหล
William Over
ลั่นปะ ลั่นปะ
ลั่นอยู่ เข้าตู้อ่ะ
เอ้าคืออะไรเนี่ยเริ่มพูดไปดูความแรกเงี้ย
เป็นไงวะไอเหลี่ยมนอนสบายปะ
สบายโดนเครื่องบินอะ
ก็ชิวๆนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนอนรับแอร์เย็น
ๆหลับปุ๋ยอะ
เออฝันดีอะ
เข้าตู้เลยจ้า งอม
สีผมแล้วไหมเนี่ยไอเปียครับ
โดนดิอย่างงี้โดนเนี่ย
ทำไมอะพี่เปียกคนเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลง
ไอ้เหี้ยชอนเอ้ย
เปลี่ยน
บ้านโอเวอร์เขาไม่ทิ้งกัน
ทักปั๊บ
เปลี่ยนเลย
ถูก เดี๋ยวเราเอาดาวโอเวอร์เข้ามานะ
เด้งไหนเด้งไหนดำโอเวอร์เขาปรับไมค์ดังได้ตอนนี้
เอ้ยไอเดียมใช่เหรอจะเอาดำโอเวอร์เข้ามาเหรอ
เข้ามา
เอาดีเดี๋ยวพี่บอกให้ป่ะ
ดูไว้นะไม่ใช่ DK
เอาว่าพี่บอกให้ว่าพี่ดำไอเดียมมันจะเอาพี่เข้าตู้
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
<laughs> รองเท้าอะไรไว้เดียมขอดูหน่อยดิ
คือรองเท้าไอ้นี่ไงรองเท้าที่มันแลกกด ticket อะ
ไอเดียมไม่บูทจริงนะเนี่ย
ไม่ผมปรับไอ้นี่ไง White Intense Music มันก็จะแบบลั่นๆอะแบบลั่นอะ
อันไหนไหนลอง test ดิไม่เชื่อมันลั่น
ไม่เอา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 ไม่อยากตะโกนผมเข้าไปด่าวงไฟไม่ได้มันอย่างเลื้อนนะไอ้เหี้ย
มันก็ปกตินี่
ไม่ปกติผมไม่ด่ามานานแล้วเหี้ยเข้าไปด่าอย่างมันนะไอ้เหี้ยอย่างเกรียนอะ ไอ้ชอมไม่มึงได้ด่าวะ
ที่พี่จะบอกว่าคือเลื้อน
ด่าพี่
อ๋อเลื้อนนะปกติอยู่แล้ว
ถูก
กูเข้าไปเมะเอ้ยกูเข้าไปแทงไปกูด่าไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
เออผมด่าหมด ไม่รู้ว่าจังหวะนัวก็ด่าหมดแหละ
ไอ้เหี้ย แล้วกูไปแทงไอ้โจไปกูบอกว่าไม้หมอกเปล่าไม้หมอกเปล่าไอ้เหี้ยแม่งสุกนับเดียวแม่งด่ากูยาวเลย งอมไว้เหี้ย ขับรถไม่ได้ขี่ <laughs> โดนครูภาษาไทยดิโดนครูภาษาไทยดิ อย่าไปถือสายนะครับแชทได้มาใหม่ ดาบเขาแก่แล้วเขาต้องเคร่งเรื่องภาษาเป็นเรื่องปกติ ดาบเขาเนี่ยแก่แล้ว เว้ย สำลักชาเขียว
ฮัลโหลว่าไง
เอ๊ะพี่ต่อคุยกับเพื่อนพร้อมไหมบ้างแบบคือแบบพร้อมไฟหน่อยผมไม่ได้บัตรนาโน
อ๋อคือแบบให้คุยพร้อมเลยใช่ไหมแล้วมึงมาแล้วถึงบ้านคือพร้อมเลย
เนี่ยผมออกเออพี่คุยกันเกินรอเลยผมว่าพี่น่าคุยได้เพราะมันอยู่ทุกคนจะเป็นผมให้กับแค่ผมกับพี่คิงอ่ะ เออได้แล้วพี่บีผมออนในวอล เฮ้ยทำไมกูปรับมองได้ไม่ได้วะ เอาสวยแล้วไง
ไหนปะเจม
สัตว์เอ้ย พี่เฉินกูตัวบั๊ก เมียงเอ้ย โอ้โหเฮียเลี้ยว10 ล้อเนี่ยบอลเลอร์ กดแม่ง60,000เลยทีนี้ <coughs> No ไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อย ไม่มีใครตั้งใจตัวบั๊กมาเล่นหรอก ยิ่งเป็นแบบว่าถ้าแบบลืม recheck ก่อนเริ่ม fight อันนั้นก็น่าดูอยู่แต่ถ้าอันนี้แบบว่า ถูกชุบมาแล้วมันแบบตัวบั๊กมันเป็นเรื่องแบบ มันเหนือการควบคุมอะไอ้เหี้ย ช่างมันเถอะ ทำอะไรไม่ได้ ผมจะพูดเองนะแบบว่า ไอ้เรื่องไฟอะไรเงี้ยผมจะว่าดูอยู่แบบว่า ของเราเนี้ยอยากจะดูว่าแบบเป็นไงเงี้ยผมจริงๆไม่ใช่ดูแพทใหม่อะเรื่องของแบบว่าต้องดูแบบว่า คนที่ไม่ความคิดและการเล่นแปลกๆไม่ว่าจะเป็นแบบกล้องหนึ่งเดวัน หลักๆต้องดูซาเวียเดวันอะ ผมว่านะต้องดูซาเวียเดวันที่แบบว่าเวลาเขาเล่นเขาจะแบบใช้ไอเดียในการเล่นได้ดีเว้ย อันนี้แบบอันนี้ไม่ได้อวยปากตอแหลนะแต่หมายว่าอย่างเรื่องการแบบว่าแบบการเอาศพออกการเล่นปืนเยอะเพื่อแบบบนไฟหรือการแบบอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ ต้องลองดูพวกนี้เว้ย ว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าแบบว่า เล่นถ้าแบบว่าแก๊งเราเนี้ยเขายังเล่นแบบเหมือนที่เล่นกันอยู่อ่ะก็จะเป็นเรื่องปกติก็คือแสดงว่ามันคือการวัดไฟตรงกลางแต่อย่างที่ผมบอกว่า แบบอย่างแม่ผมเนี้ยหรือดูไว้เงี้ยจะเป็นแก๊งที่มีความคิดคล้ายกันแล้วกันเป็นแบบสไตล์คล้ายกันก็คือแบบว่าเป็นคนชอบแบบว่าชอบเล่นแบบว่า ไม่ครบครับไม่ครบสับเก่าชอบแบบว่า
เบอร์ของ
ไอ ชอบแบบเน้นไฟกลางแบบเอาไฟมาอัดกันไม่มึงก็กูอะไรเงี้ยมันผมแบบทั้งสองแก๊งอะไรเป็นสไตล์ประมาณนี้ไป อะไรเท่าไหร่บ้างนะ
เลข55ยา AD 134
55ใช่ไหม
ยาวิ่ง
แต่ไอเลี่ยมหรือเปล่าวะ
169พี่คิงไปเอาของไกมินนะ
เลี่ยม
ว่าไง
ให้เหนียวไปพักเลยนะ
ได้ถ้าไม่สบายพักเลย
ไม่บอกเหนียวไปแล้วแต่เหนียวบอกจะมาหลังคืนมึงบอกไอ้เหนียวดิ
ไม่ถ้าไม่ไหวให้มันนอนเลยเดี๋ยวมัน
ก็หมายถึงว่าเหนียวจะมาหลังให้คืนมึง
แม่งอุตส่าห์โชว์เข็มที่ไปจิ้มน้ำร้อนมาไอ้เหี้ย ทำไมพัก
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องพิมพ์ไปบอกในกลุ่มเลยบอกเหนียว
ไอ้จ๊าบ เดี๋ยวมึงเอาของให้หมดก่อนกูขาดแดงสองอัน
ไอ้ยาวยิงเท่าไหร่
19 19
ไอ้
ยาไอ้กระสุนเข้าเนื้อ101
ใครเอาไอ้สุนอะ
ได้ที่เหลือหมดละ ที่แจกมา
101เอาไปเลยเฮียทั้งนั้นเอาไป ไอ้เจบอกเลยยาววิ่งไอ้แดง
65ไม่เอาไอ้แดงสองอันเพื่อนที่เหลือได้ละ
โอเคไปมึงไปคุยลงคุยไหมกูรีบของ
ที่เมื่อวานมาหมดละที่
พันกว่าแม็กอะ
หมดละ
นะทีละอย่าง บูหนึ่ง เดี๋ยววิ่ง3พอ กล่องส้ม5 20 20อันนี้5พออย่าไปถือเยอะ แล้วก็ถุงห่อ1กระสุนสัก10แม็ก เอาช็อตอันนึง แล้วก็จีแดง ก็วอ